สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า BedWars กันอีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย
วันนี้พวกเราจะมาหนึ่งหนึ่งกันทั้งหมดเลย <laughs>
ใช่แล้วครับ วันนี้พวกเราจะมาหนึ่งวีหนึ่งกัน
อ่ะเลือกทีมเลยทุกคนเลือกทีมเลย
อ้าว เราสีเหลืองเราสีเหลือง
เราอยู่สีฟ้าโอเคเริ่มได้เริ่มแล้ว
เอาสีแดงเอาสีแดง
โอเค
เอาเลยเริ่มเลย
เรียบร้อยเราจะเอาจริงแล้วนะทุกคนเรา
เริ่มเลย
ดู
จะบุกเตียงใครก่อนดี
เราจะบุกจริงเราจะบุก
เราจะบุกเตียง
จะบุกเตียงก่อนด
เราเราไม่บอกเราไม่บอกดีกว่าเราไม่บอกดีกว่าเราไม่บอกดีกว่าเก็บ
ี
อ่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
ความลับดีกว่า เริ่มก่อนเลย
อาโต้อยู่สีอะไร
เราเห็น
สีฟ้า
เราเห็นแฮร์รี่ด้วยเราเราอยู่สีฟ้าเราเห็นเราเห็นเควินเราไม่ใช่เห็นแฮร์รี่เห็นเควินด้วยเราจะบุก
เราเห็น
เราจะบุกเควินคนแรกเลย
เออไม่เห็นเลย อากากาอาอาชอบในการมาฟัง
นี่ทำอะไรอยู่เหรอ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะ
เราจะให้ทุกคนตีกันก่อนเลยไหมหรือรอก่อน
เออไปบุกกันเลยเราจะเอ้ยแต่ที่เราสปอนหน้าบ้านเราเลย
เหรอ
เฮ้ยจะได้เจแฮมเจแฮมเมอร์
เฮ้ย
ของดี
อืม
เราจะทำกับดักไว้นะทุกคนระวังด้วยนะใครเข้ามาสีเราก็จะโด้นกับดักเพราะว่าเราเป็นนักสร้างกับดักเออ
ใช่แล ว เป็นกับดักที่
ไปดูสกูบี้ดูอ่ะ
not useful at all เพราะนายบอกไปแล้วอะ
เออใช่
เออใช่เราบอกแล้ว
เออ
not useful แล้วเรียบร้อย
ใช่
No one see me.
แผนก็ตกกระป๋อง
No one see me.
Yes I see you.
No one see me.
ไอ ซี ยู
ไม่มีใครเห็นแล้ว
ได้
โอเค
จะบ้ากัน
ระวังตัวด้วยนะ
จะไม่นะโอ๊ะชีวิตร่วงจากการเอ่อต่อบอกไม่ได้
ถ้าเควินต่อบล็อกไม่ได้โอเคเราจะบุก
เควินต่อ ต่อบล็อกไทฮาร์ดมากเกินไป
แฮร์รี่ก่อนแล้วกัน เราไปบุกแฮร์รี่แล้ว
เฮ้ยมาดีครับมาดีมาดีเรามีดาบเหล็กนะ
นะจริงเหรองั้นเราไม่สู้หรอกเพราะว่านายมีดาบเหล็ก
มาดีมาดี
เออ นายมีดาบเหล็กได้ไง เร็วจัง
อย่างไวเลย
ก็ เอาก็เราพยายามเออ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 ก็เราเก็บเหล็ก
สวัสด
ไปเรื่อยๆไงเพื่อนี
อุ้ยได้ tactical bow สวย
โอ้ no
เอ็มบรัด <laughs> เอ็มบรัดดูด
เกมบรอด
ธนูเอ็มบอทอ่ะ
I will เอ็มบรัดอยู่
ไอ้เจแฮมเมอร์ทำอะไรปะ
พอลองกดดิมันจะพุ่งไปข้างหน้าให้
ถ้ามันจะพุ่งไปข้างหน้าเรารู้แล้วแต่ว่าเราไม่รู้จำไม่ได้ว่ามัน damage
เห็นแน่
อัตโนมัติเลย
เรามีทั้ง Inferno Skill มีไอ้นั่นน่ะ
เรามีเอ็มบรัด
อ้าว
โมเดลบ้า เอ้ย
โดนนกกาเราไปทีหนึ่ง
เอ้ยเรา มามาพีวีพี
Hell no
คนอย่าเพิ่งพีพีพีเออรอเราด้วย
อู้ lucky block
เออเออคนนี้แหละเออข้าเดียว
อุ้ย โดดี้โดดี้
โดโด้เหรอ
โดดี้
เรามีเกตแฮมเมอร์สองอันตอนเนี้ย
นี่ โอเคกลับและกลับและกลับและ
พวก
นี่ชื่อไม่ไหนหรอคะ
No one see me. No one see me.
ดีสวัสดีสวัสดี
No one will see me. No one will see me.
โอ้เราโดนฆ่าไม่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 
เย่อัพ generator แล้ว
ก็บอกทำไมเนี่ย
ไม่รู้สิ
ยื่นบอกบอกทำไม
อันแน่
อืมอืม
หนีดิรออะไร
อืม
หนีดิรออะไร
อืม
เตียงเราแตกคนแรกเลย
เออ
อะไร ก็อย่าตายนายซื้อบอลลูนดีอะเดี๋ยวเขาให้ emerald ไหม
อะไรหรอ
เอา emerald ไหม
No cheating bro.
โอ้ I will not cheating to you บัวใครใครอยากมาขุดเตียงเราก็เชิญ
มาดิ
แต่ มาดิ มาเหรอเรามีธนูนะ ยิงร่วงนะ ยิงร่วงนะ
เอามาดิมาดิเอามีเกาะอ่ะเออมาดิ
มาดิ
อะไรเนี่ย
มาดิ ขุดรอเลย
ได้เทราคอตต้าเหรอ What?
มาดิ มาดิ
เอออย่าบุกกันสองคนสองมืออย่ามาสองเอ้ยเควินติดเตียงเราแล้ว
มาดิ มาดิ
<laughs>
มาดิ มาดิ
ไม่ไม่ไม่เราจะไปฟาดเตียงนะ
ใครบุกเราเตรียมตัวตายด้วย ใครที่จะบุกเรา
โหออโต้ น่าจะโหดอยู่นะ
ใช่
แบนโจมันทำอะไรอ่ะกีตาร์
เรามีบอลลูนว่ะสวยดิ รออะไรล่ะบอลลูน
ว้าว
วันอีซี
ฮะ
โอ้
มีบอลลูนแล้วนะทุกคน
ได้เลย
โอ้เอาคอหักแปะเลย
เล่น อาเมื่อไรเออ keep you up
เดี๋ยวกันนะ let you down
เรียบร้อยสวัสดีซัน
สวัสดี
อุ้ย แม่งเปิดมาด้วยของแรงเลยนะ
ใช่แล้ว
เปิดของแรงอย่างนั้นเหรอ
เรียบร้อยเตียง มาดิครับ
เตียงใครหาย
ไม่จะตาย
โอ้ my god thank you
เกือบ
โอ้อะไรอ่ะ
<laughs> thank you
เฮ้ยเป็นไปไหม
<laughs> ได้ที่ใหม่แล้ว
อะไรอ่ะ
ได้ที่ใหม่แล้ว
เกิน
โอ้เราตายอ่ะโอ้
โอ้
อย่าง <laughs>
ออโต้ยิงอยู่ไงไก่ อ่า
No one will see me แน่นอน
ออโต้ตอบบล็อก อย่าง
โป
เราเห็นซันอยู่ที่เบสตัวเองอ่ะ โอ้ทำไมอ่ะโอ้ย
เห็นด้วยนะใครมาบ้านเราระวังแตก
ได้เลย
ได้เลยเพราะ
เราเห็นซันอยู่นะ
ออโต้ไม่อยู่บ้านอ่ะเออ
เฮ้ย ฮ่าฮ่า เหลือสองคนแล้ว
<laughs> ได้เวลา จบเกม
ฮิฮิ
เควินทำไมเดินช้าจังอะ
ออโต้ เออใช่ จีจี yes เข้าเกม
แต่อันนี้มันไม่ได้ ทู วี ทู อ่ะ มันเป็น Lucky Block
อืม
อ่า ทู วี ทู หรือ วัน วี วัน
เอ้ยเราขอออโต้อยู่ทีมสีแดงอยู่ทีมสีแดงต้องอยู่ทีมสีแดง
ได้
ใครจะอยู่ทีมเดียวกันก็เอาแล้วกันนะ
ออโต้อยู่ทีมเลยอยู่ทีมออโต้อะอยู่ทีมออโต้อยู่สีฟ้าเอาบอลอยู่สีแดงคน
Let's go
โอ้ทูวีออโต้อยู่ อยู่เป็นทีมเดียวกันก่อนไหมเพราะทีมกับซันอยู่ทีมเดียวกันแล้วไม่อยู่ทีมเดียวกัน
เอาทำไมนายไม่อยู่สีฟ้า
กดไม่ทัน
อ้าวเกิน
โอ้
งั้นเราก็ต้องโดน ทู วี วัน เลยดิ ไม่มีการเล่นเรา
ก็ใช่ไงเดี๋ยวเรา
โอเค
เดี๋ยวเราต่อบล็อกไปเอา diamond นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาต่อให้เองไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เกรงใจครับได้ เราโทษจากเอ็มบอททัว
เรา
เราต้องเอ็มบอท
เราขอ aimbot เถอะ aimbot เฮ้ย ไม่ใช่
Hello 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 เควิน
สวัสดีได้ยินเราไหม
นี่แหละนี่แหละ โอเค
เออได้เลยได้เลยไม่ต้องได้ยินหรอก เฮ้ยโต้อย่านะ ปั๊มเด็กขึ้นมาแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวเราบิชไปเอา diamond
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ โอ้เรา
โอเค
แหลกโอ้
โอ้โนมีคนตก ใครตก
เราแหลกค่ะเราเองเราแหลก
อ๋อ อ๋อโอเค เกิดใหม่เกิดใหม่
เมื่อกี้มันวางบล็อกไม่ได้อะมันแบบ
โอเค
ว่าว่าเอ้า ได้วอตทีมบัคเราเลย
ใช่ เกมบั๊กบ่อยมาก
เอ้า ต้องมีการอยู่ ใช่เลยก็เราต้อง
ว้าว ขอหน่อยนะ <laughs>
เมื่อกี้เรามีเอเวอร์สอง
นายเป็นอะไร ให้ร้องทำไม
อะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวใครใครอยากจะลองโตโต้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว ระหว่างที่ไม่มีใครเห็น โอเค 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 วิ่งก่อน ขอเก็บ lucky block ก่อน thank you
นี่ ไม่โดโด้อย่าอย่ามา
เฮ้ยเห็นคนตกด้วย
ใช่เราเป็นคนฆ่าแฮร์รี่เองไม่ต้องห่วงเราเป็นเด็กปกป้องเบส
อ๋อโอเค
เออติดเบสไว้ดีๆ หัวเราะ
ได้ได้ได้
ทำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
โทษทีพอดีเมื่อกี้เราไปเอา
ส่ง
diamond มา
คุณอาจจะลงไปนอนมากกว่า โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรขอหน่อยดิ รีบขึ้นมาตรงนี้ที่ เฮ้ยอย่าไม่ไม่ไม่ ไม่โทษ เราไม่เอาเราไม่เอา
นี่แน่เล่นกีตาร์ฮิวฮิวฮิว
เราเรารู้เลยค่ะ
เอาขนแกะไปเยอะๆเลย
โอ้ย
ฮันแน่เฮ้ยมีคนมา มีคนมา ออโต้หรือเควินเอ้ยใช่ออโต้หรือแฮร์รี่เนี่ย
แฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่
โอเค
แฮร์รี่ข้างแน่ เอาไว้
What?
That's a lot of damage.
เฮ้ยขอไปเอาบล็อกก่อนบล็อกนึง
เฮ้ย no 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 no
อะไร
no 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 ออโต้ออโต้หรือเควินเนี่ยออโต้หรือแฮร์รี่เนี่ย
แฮร์รี่แฮร์รี่
no เราตก
เห็นตัวเหมือนกัน
ดับเล็กดับเล็ก
เอาของดีเถอะ ได้พายโคตรเท่
อะไรเนี่ย
ว้าว
รับสีฟ้า ไหนกันอาสีฟ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอาก็ยิงลูกลูกลูกศรมาเมื่อกี้
เออเห็นเหมือนกัน เออโดน
ก็คุณรับอันนี้ เราไม่นะ
เฮ้ย go go go
ก็อยู่ทางสีเขียวจะฆ่าเรา
go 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 move it go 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 move it
เฮ้ย ระวังระวังอย่านะเพื่อนอย่าอย่าระวังระวังทีนี้นะ
Hey bro get over here What you doing
เดี๋ยวก็ก็เรามี ไปนี่รับ
กำลังที่บล็อกตรงนี้ใส่แอปเปิ้ลมาเอาไปแล้ว
ออโต้อยู่ไหนเนี่ย Where are you now Where are you Otto
หนูหลบมานี่เถอะ ไม่มี damage การ มี damage
หวัดดี
ไป เอ้ยไม่ไม่อย่าอย่า
Hey bro <laughs> Let's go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 
ไม่เอาต้องไปที่เบสไม่เฮ้ยฟันฟันอย่าฟันมากลับมาที่เบสเราเร็ว
กำลังวิ่งไปอยู่
เมื่อกี้ใครกลับมาที่เบสอ่ะม่วงมันจะเด้ง
เฮ้ย เควินเหมือนเราเริ่มพร้อมแล้ว เรามีลูกโป่ง
เราก็มี
Who's that? Who's that? I hear the footstep.
เฮ้ยมีเพชรสิบเจ็ดอันเอามาอัปเกรดทีมนี่แหละ
เออ อัปเกรด อัปเกรด go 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 เฮ้ย เราได้ Jade Hammer
อ่า
เควินมาลูกโป่งหน้าบ้านนี่
มันมีแล้วมีแล้วมันได้มันมีแล้วมีแล้ว
อ๋อโอเค yes อัพเต็มแล้วทีมเจน No <laughs> เราจะวางกับดักรอบบ้านเลย เพื่อความปลอดภัย
แล้ว
No. เฮ้ย เราได้ล่องหน เราได้ล่องหน โห lucky block เกิดบนกับดักด้วย <laughs> เควินอยู่ไหนเนี่ย Hello เค เควิน
ไม่ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย รีบไปคนจะตายแล้ว โอ้
ลูกโป่ง
ไม่ครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวตัวหน่อย เข้าดิเข้าเลยเข้าดิเข้าเลยเร็วเร็ว เร็วเร็ว
Hell bro I see you
ไม่รู้แล้วจะเอาอะไรไปเนี่ย
I see you Lols.
ลูกปะมัน มันไม่ มันนี่
<laughs> เรามีน้ำยาชิว Hey bro, where are you going? เออ go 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 No
ก็ไปตีฟันเลยไปตีเลยเอาบอลลูนไปตีขึ้นบอลลูนไปแล้วก็ไปตีมัน
เดี๋ยวก่อนนะ เราขอ Oh shit เราได้นกกา เราได้นกกา เราส่งนกกาไปนะ
คือตอเฮมเมอร์เหรอ ต่อ ไม่ใช่
ออโต้อยู่ไหนเนี่ย ออโต้ยังอยู่ในฐานปะ
อัดอยู่อยู่อยู่
ไม่รู้เลย เอานกกาไปแล้ว สวัสดี เอ้า ไม่เห็นออโต้เลยอะ ออโต้อยู่ในฐานไหนเนี่ย
ฐานเราแล้วเนี่ย ที่บ้านนี่นะออโต้อยู่ที่ฐานเราเร็วๆกลับมา
ได้ได้ได้ ไม่โดนเหรอ Hell bro, you got the wrong person. I can't even go back, bro.
What do I supposed to do? อ๋อ Q
ไปไง
U Go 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 มันโดนกับดักมันโดนกับดักมันโดนกับดัก
เป็นยัง
เดี๋ยวนะ
จีจีดูด
จีจี ไม่ไงก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เย่
subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า เย้เจอกันและบาย
เตอะ